สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ทำไมเขาเงียบจัง ความเงียบของเขานี่คืออะไร เป็นอะไรทำไมถึงเงียบ เราจะมาส่องใจคนเงียบนะ เพราะอะไรทำไมเขาถึงเงียบนะ โอ้เขามีอะไรต้องทำอีกมากมายเนาะเรื่องการเงิน ตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องของการเงินก็เลยเงียบๆกับคุณนะคะ ก็เลยแบบคล้ายๆกับว่าหนึ่งมีการปิดกั้นความรู้สึกความอารมณ์ทางอารมณ์ เพราะว่าสภาวะทางอารมณ์ยังไม่ค่อยดีอะนะคะและอีกอย่างหนึ่งเป็นสถานะการแตกต่างกันมากๆนะ เป็นรักต่างวัยเป็นรักต่างแดน เป็นรักต้องสร้างระยะห่างต้องเป็นรักอะไรที่แบบว่ามัน take action ยังไม่ได้ เพราะว่ามีความสถานะความแตกต่างเขาก็เลยรู้สึกแบบตัดสินใจที่จะเงียบนะในบางรายอาจจะจบแล้วก็บล็อกกันไปได้เลยนะคะ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ รักมากๆนะคะ แล้วก็ยังถือความรักอยู่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณเขารักคุณนะคะ มันเป็นความรักรักมากแต่ action ไม่ได้เพราะมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจจะต้องแบบว่าtake action ในเรื่องการงานการเงินนู่นนี่นั่น และก็ยังไม่สามารถเข้าหาคุณได้ และก็ยังไม่สามารถให้คุณเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขาได้ คุณยังมีเสน่ห์ต่อเขามากๆ คุณยัง มีอะไรที่แบบเขายังหลงใหลคุณ เขาหลงใหลได้ปลื้มคุณเขา แบบ มันยังอยู่ในหัวของเขาอ่ะคุณยังอยู่ในหัวของเขา คุณยังอยู่ในใจของเขาแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตจริงนั่นเองนะคะเขารักคุณและเขาส่องคุณตลอดนะเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็มาส่องคุณนะส่องคนที่เป็น ยอดดวงใจของเขาแม่หมอใช้คำว่ายอดดวงใจ เพราะว่ามี1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบนะคะ ที่เป็นยอดดวงใจรวมแล้วเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานะคะ แต่เขาเงียบเพราะว่าเขาจะต้องตัดสินใจจบปัญหาหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเขามีปัญหานู่นนี่นั่นนะเขาต้องปิดจ็อบก่อนนะ เรื่องของการงานเด่นมากเลย ตอนนี้พังมาก มีปัญหาในเรื่องของการงานนะ เขามีปัญหามากตอนนี้นะ แล้วก็เรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เรื่องของคนเก่าของเขา เขายัง move on จากคนเก่าไม่ได้ หรือเขาก็มีคนของเขาอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะ action อะไรกับคุณได้ ก็เลยเงียบนะ หรือไม่อย่างนั้นเขาก็อาจคิดว่าคุณ ก็คงมีใครอยู่ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะเนี่ยคุณก็ปรับใช้นะคะ กับสถานการณ์ของคุณหนึ่งคุณก็ <coughs> เงียบเหมือนกัน นะเขาส่องคุณแล้วเขาก็ รู้สึกว่าคุณเองก็เงียบเหมือนกันนะแต่เขา ก็ส่องคุณอยู่ตลอดเข้ามาส่องคุณตลอดคุณก็เงียบเหมือนกันคุณก็ไม่ action อะไรอ๋อเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณอะ เป็นยังไงเพราะว่าเขาสืบสาวราวเรื่องคุณตลอดเขาติดตามคุณทุกช่องทางนะเขาติดตามคุณเพราะความรักนะเนี่ยใบเนี้ยคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาคุณคือความรักของเขาคุณคือความสุขของเขาเขารักคุณเต็ม10แต่ยัง take action ไม่ได้และไม่สามารถบอกความรู้สึก ได้นะคะก็ได้ทำได้แค่ส่องเพราะว่าต่างคนต่างเงียบนะสถานการณ์นี้เงียบและสถานการณ์นี้นะเป็นความรักระหว่างคุณกับเขานะคะแต่ว่า take action อะไรไม่ได้ คุณคือความรักของเขาเขารักคุณเขาบางทีนะคุณเขาก็อยากที่จะแอบมาคุยกับคุณหรือแอบมาหาคุณแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่ทำนะ เขาเลือกที่จะไม่ทำอ่ะเพราะว่ามันเป็นรักทางเลือกนะเขาก็เลยนิ่งๆเนี่ยสถานการณ์นิ่งเงียบมาก เงียบที่สุดมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจมีปัญหามีอะไรมากมายต่างคนต่างมี หน้าที่อยู่ในหัวใจต่างคนต่างมี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ เอากันออกจากหัวไม่ได้เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณนั่นเองในของทีนี้เรามาฟังใจคนเงียบกัน ฟังใจคนเงียบนะ ในใจเขา มีอะไรประมาณไหนกับคุณนะคะแม่หมอขอ สับสับสับเลยชับชับชับก่อนนะคะเพื่อความแม่นยำนะคะเพราะว่าไพ่ดูไว้เมื่อวานก็ยังไม่ได้สับ ต้องสับนะจ๊ะถึงจะแตกฉาน วิชาแตกฉาน <laughs> วิชาแตกฉานนะขอสับอีกนิดนึงอีกนิดนึงมาเรามาฟังใจเขากันนะ มาฟังใจเขากันใบแรกนะคะส่องค่ะเขาส่องคุณค้นดูชีวิตของคุณตลอดเวลาคุณมีเสน่ห์ดึงดูดกับเขาเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เหมือนถูกมนต์เสน่ห์เขาอยากจะแต่งเรื่องแต่งนิทานอยากจะ take action อยากจะพูดจะคุยกับคุณเขาจะทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณเพราะคุณคือความสุขของเขานะเขาจะเข้ามาสู่กลางใจคุณ นะเขาจะเข้ามาสู่กลางใจคุณแต่ตอนนี้เขายังมีความอดทนอยู่นะยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะถ้ายิ่งไม่รู้เขาก็ยิ่งต้องทำเพราะว่าเขาก็รักคุณนะตอนนี้มีสภาวะคลั่งรัก มากที่สุดเลยอุ้ยรัก มันเป็นความรักดูไพ่ทาโร่ก็รักดูไพ่ฟังใจก็รักนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสูงต้องรอเวลานั่นเองนะคะคนที่ฆ่าฉันก็คือคุณน่ะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจเวลาคิดถึงแล้วมันแสดงอาการแสดงออกอะไรไม่ได้บอกอะไรไม่ได้อยากวัดใจอยากจะแสดงแต่ก็ทำไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วว้าวนะคะทีนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะด้วยไพ่คุณนุ่นนะจ๊ะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณด้วยไพ่คุณนุ่นนะ อยู่ด้วยกันแบบเนี้ยไปนานๆนะแบบส่องกันทั้งโลกโซเชียลนะแบบนี้อยากกอดอะกอดหน่อยได้ไหม แน่ส่องอยู่นะส่องอยู่นะเออเขาส่องคุณอยู่ แล้วก็อย่าคิดมากนะ มีฉันแล้วจะมองใครอีกนะเนี่ย คุณและคุณคนเดียวเท่านั้นคือเขาอะรักคุณคนเดียวนะ แต่ว่าสถานการณ์อาจจะแบบ อาจจะมีคนอื่น หรือว่ามีคอมเมนต์ซีเรียสจริงจังแต่ก็อาจจะอยู่เพราะหน้าที่แต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขารักนะคะ ฉันเนี่ยอยากดูแลคุณนะ อือหือนะ แต่ว่าฉันอะก็เลือกเธอไม่ได้ เพราะตอนนี้สภาวะที่ อาจจะต้อง move on เพราะว่า move on จากคุณหมายถึงว่าก็เงียบแต่ก็เข้ามาส่องกันอยู่นะคะ เงียบแล้วก็มีกันอยู่ในใจไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้ เพราะยังไม่สามารถเลือกกันและกันได้นั่นเองนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random ไหม random <laughs> ในวันนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี